ประกอบวิชาชีพครูนะคะ
ใช่ครับ
ท่านรองยิ้มกรุ้มกริ่มมากค่ะไม่ใช่ท่านรองเคี้ยวตุ้ยๆอยู่นะคะ ท่านรองน่าจะหิวเตรียมงานหลายวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมขออภัยนะคะท่านรองค่ะ รองบอกกองด้วย พิธีกรจะพูดมากเกินไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอด้านหลังถ่ายรูปก่อนดีกว่าครูก้าวเดี๋ยวเรานั่งรอค่ะนั่งรอนั่งรอ ข้างหลังไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวพิธีกรรออยู่นะคะเดี๋ยวนักแสดงจะรอท่านถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยแสดงค่ะ อ่ะ5 4 3 2 action อ๋อยังไม่เสร็จอีก อุ๊ยเราพูดขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่เลิกนะครูก้าวนะเอาเดี๋ยวยืนดีกว่า
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมที่จะรับชมการแสดงชุดต่อไปแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงหน่อยค่ะ จะสังเกตว่าครูชยุทธนะคะจะเซ็กซี่เสียงดีสู้ซ่าตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ นะครับได้ข่าวเมื่อเช้ารำหน้าแต่วงคนแรกเลย
ใช่
นะครับ
เป็นนักร้องโทรโข่งนะคะ นักแสดง standby ด้านข้างเวทีนะคะ ครูก้าวค่ะขอฝากเวทีนี้ด้วยนะคะนักแสดงชุดนี้ประกอบด้วย
ครับ นะ ประกอบด้วยคนแรกนะครับคุณครูอนุรักษ์กระพรหมนะครับคุณครูกนกรพันหล่อมโสมคุณครูการทิชาภักดีชนคุณครูลักษณาลอยสงคุณครูวิรพลศรีอ่อนและคุณครูภูริชยาเกียรติบุญยฤทธิ์ซึ่งนักร้องวันนี้ไม่ใช่ใครครับใครครับคุณเก๋ครับ นักร้องวันนี้คือใครครับ
ใครคะ
คุณครูกัสมาวันจันทร์อ่อนของเรานี่เองนะครับมาในชุดการแสดงที่ชื่อว่าหน้าตาแบบหนูจะสู้เขาได้ไหมขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนด้วยคร
ขอัเชิญรับชมการแสดงชุดต่อไปได้เลยค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ เอกกี้ดีดา เยยฟ้าทาดินได้ดินถึงสว่างดินตลอดเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
สวัสดีค่ะ เปียวเปียวฟ้าวยากไว้ยากยากไว้ยากยากเด้อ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 
เจจ้าจริงจ้
จ้าจริงจ้า สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้ซูซูซาซาบาฮังกาปาร์ตี้ซูซูซีซีปาตังกี้บาฮังกา สวัสดีค่ะ เก๋ very good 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 สวัสดีค่ะ มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งขอโทษเขาไปเป็นคู่บริตี้ของเราชีวิตเรากูเรียนชีวิตเธอ
ชายพล อลเวงอันแสนไกล
โอ้ยนี่เธอเธอ
ว่า
ว่ายังไง
ฉันแอบชอบผู้ชาย
คนไหน คนไหน
คนไหนคนไหนว่ามาสิคนไหน
คนไหน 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 คนไหนแนะนำไปจ้ะ
คนไหน
ทุกคนค่ะ เออ
น่าใจมาก
อุ้ย เขียวมาก
แต่ว่า
ว่า
มีอยู่สามหนุ่มเธอ หล่อมาก
อยู่ในนี้หรือเปล่า
มีรูปไหมมีรูปให้ดูไหม
พวกเธอก็น่าจะชอบ
อยากเห็นจังเลยอ่ะ
ขอดูรูปผู้ชายคนนั้นหน่อยสิ
อยากเห็นอ่ะ โอ้ยมันตื่นเลยอ่ะ เธอ เขาหล่อขนาดนี้แล้วเขาจะชอบพวกเราไหมอ่ะ
ชอบไหมนะ
ชอบไหม
ชอบไหม
อ่ะ
ชอบไหม
อ่ะ
ชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยทำแบบที่ชอบไหมชอบ ไหม สัตว์อวบอัดอย่างนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหม ชอบ ถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้อง ลงราคา รักกันชอบกันไม่ได้หวังเงินตราของจริงๆนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนดินไว้อ้อนยิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะอย่างเงี้ยเพลอจึงมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสดใสอวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะลูกส่วนเต่งตึงไม่ค่อยดึงหน้าตาของจริงๆนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนยิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะแบบเนี้ยเพลอจึงมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยที่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะลูกส่วนเต่งตึงไม่ค่อยดึงหน้าตาของจริงๆนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนดินไว้อ้อนยิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ลาลาลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะอย่างเงี้ยเพลอจึงมา ตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม สัตว์อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม เนี่ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม เอาขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ นักแสดงเก็บภาพไหมคะเอาขอรถ ICU ด่วนนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะนักแสดงด้านหน้าเวทีเรียนเชิญ
เรียนเชิญนักแสดงนะครับถ่ายภาพร่วมกับคุณครูผู้เกษียณนะครับ และทิ้งคำถามไว้ว่าคุณครูทั้งสองท่านชอบไหมครับการแสดงชุดนี้
ชอบมา
อยากจะเต้นด้วยจังเลยอะ
ครูขาชอบมา
ชอบมากๆค่ะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวขอเพลงนี้อีกรอบหนึ่งให้คุณชโยคนเดียวนะคะ
ถ้าขืนเต้นเดี๋ยวก็ มาอีกรอบนึง ขอบคุณมากครับ
มอบเงินค่ะครู